วันนี้จะมีนักร้องดังมาทานข้าวที่บ้านนะคะ ก็เลยมาตลาดซื้อของ เดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะมานะคะ กลับมาหาซื้อผักไปนะคะเพราะคุณแม่จะทำแกงหน่อไม้นะคะ ได้ผักอย่างแน่เนาะอันนี้ได้บวบน้ำนะคะไม่ใช่ติกถือเอาเด้อเพราะมันว่ามีถุงใส่เนี่ยนะคะจะไปทำเมนูแกงหน่อไม้นี่ใส่บวบเหลี่ยมเข้าไปเพิ่มนะคะ โอ้ยลองซีเมืองพี่น้อง เป็นตาแซบเป็นตาแซบแม่คอยเฮ็ด อร่อย ส่วนบิ๊กก็ทำไข่เจียวชะอมนะคะเพราะว่าเจ้าของผลงานเพลงดังเนี่ยเขา request มาว่าอยากกินเมนูนี้นะคะ คือเขาอยู่กรุงเทพเขาไม่ค่อยได้กินอาหารที่เป็นแบบว่าเฮ็ดบ้านๆเขาจะสั่งกล่องมากินเป็นส่วนใหญ่นะคะ มาถึงแล้วนะคะ ศิลปินดังเดี๋ยวเราจะมาดูว่า เขาคือมาถึงแล้วนะคะศิลปินดัง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณมาริโอ้โจ๊กและก็น้องเฮอร์ไมโอนี่นะคะ สวัสดีค่ะ
มากิน หน่อไม้
กำลังทอดปลาอยู่เดี๋ยวไหม้ก่อนพอดี
เลย
ไปดูคุณแม่กำลังตำส้มตำให้
มีของมาฝากยายด้วย
โอ้ยขอบคุณครับ
ส้มตำเนาะ
มาเพชรมาจ้า
โอ้ย
หรือว่าผงชูรสค่ะ
เวียนคลิปเลี้ยวเอ้ย
แกงหน่อไม้
มีลูกโดดไหม
มีนั่นเห็นบ่
ในสบายเลยจ้า
แซ่บก็กินไม่แซ่บก็กิน
แซ่บ กินบรรยากาศก็อบอุ่นนะคะ เพราะว่าโอมาที่บ้านบิ๊กบ่อยมากนะคะ ตั้งแต่ถ่ายหนังเรื่องบั้งไฟไซเดอร์เนี่ยโอก็มาเที่ยวขอนแก่นบ่อยมาถ่ายงานขอนแก่นกับซีแวร์เขามาหากันอยู่บ้านตลอด แล้วก็แม่บิ๊กก็รักโอมากนะคะ กินเสร็จกันนั่งเล่นเซ้ยอ่ะได้เวลาแยกย้ายกลับบ้านนะคะ
แซ่บมาก
นี่คือความน่ารักที่เรามีให้กันมาตลอดนะคะ วันนี้โอ้ก็เอาของมาฝากแม่บิ๊กแม่ก็ทำกับข้าวให้กินนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ